เธอนี่ห้ามเธอตายนะ
และผู้นี้จะนำหายนะมาสู่เหล่าไรเดอร์
นี่พวกมันเป็นมาสค์ไรเดอร์กันหมดเลยเหรอ
ยกระดับความมันในมหาศึกไรเดอร์
ศัตรูของแพ็กแมนที่เห็นอยู่ในเกมนี้เรียกว่าโกสครับ มีแต่โกสเท่านั้นที่ปราบแพ็กแมนได้
นึกไม่ถึงว่าเจ้าเด็กนักเรียนในตอนนั้น จะกลายมาเป็นมาสค์ไรเดอร์ไปได้
อดีตของโฮโจเอมุจะถูกเปิดโปง เมื่อมนุษยชาติมีภัย พวกเขา จึงรวมพลังกันแล้วลุกขึ้นสู้ รวมพล 5 มาสค์ไรเดอร์ปะทะด็อกเตอร์แพ็กแมน 20 เมษายน ในโรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการ